หลุดมาแล้ว skin เวเรส oh my god ซึ่ง
Welcome to my skincare channel.
ตัวแรกนะคะที่หลุดมาที่เป็นซาต้าพี่หญิงก็รีวิวไปแล้วเรียบร้อยใครอยากหาดูก็ไปดูได้แต่นี่คือหลุดมาอีกแล้วว้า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 วเวเรสซึ่งก็มี3สี3แนวให้เลือกใครอยากได้สีไหนก็เลือกเอาและนี่ก็จะเป็นท่าเปิดตัวจะว้าวเป็นรูปหัวใจเรียกได้ว่าสวยงามซึ่ง skin นี้นะคะ
Everyone is born beautiful.
no แจกฟรีดูปากนะชานะคะ no แจกฟรีค่ะ skin นี้ต้องเสียตังค์จ้าแต่ว่าเป็นระดับของอะไรแบบระดับกลางๆอาจจะราคาไม่แรงเท่า 3 ระดับนะคะเฮ้ยไม่ใช่ไม่แรงเท่า3ระดับไม่แรงเท่าแบบลาวิลฟอร์เลนแล้วก็ซาตาประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีปกตินะคะ ก็จะเป็นสายโซ่สีชมพูแบบนี้เลยค่ะโจมตีใส่ศัตรูปรึบเมื่อเราโจมตีครบ stack วูก็จะเป็นการตวัดโซ่รอบตัวแบบนี้เลย เห็นวงได้ชัดมากชอบ skin นี้ skill ที่1นะคะจะเป็นการกระตุกแบบนี้เลยนี่เป็นสามเหลี่ยมนะคะใส่ศัตรูแบบนี้เลยปึ๊บในส่วน skill ที่2นะคะก็จะเป็นการกระตุกโซ่ใส่ศัตรูแบบนี้เลย เป็นทางตรงเป็นสีชมพูอุ้ย skin แบบก็จะออกแนวแบบชมพูพริงนิดนึงนะคะก็มีความสวยแม่ในส่วน skill ที่3เวนอมว้าว ว้าวก็เคยเห็นเลยค่ะนี่เวนอมไปโคตรสวยเลยทุกคนกบศัตรูได้เลยนะดูดิปึ๊บ oh my god ไม่มีไม่ได้แล้วปะแม่ มาในถึง skin ที่2นะคะ อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างเอ่ยไม่ใช่ละ อันนี้ก็จะเป็นน้องเฮเลนสาวบ้านยางของเราเองเนี่ยจะครบรอบ 6 ปี น้องก็มาด้วยพร้อมกับก้อนขี้หรือเปล่าหรืออะไรนะโอ้ยไม่ใช่ก้อนขี้นะคะ ทุกคนเขาเรียกว่าเป็นอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ การโจมตีปกตินะคะ จะเป็นการใช้ กระสุนอะไรก็ไม่รู้ใส่ศัตรูแบบนี้เลยค่ะ เป็นทางตรงออกสีม่วงๆหน่อยนิดนึงนะทุกคนม่วงๆทองๆนี้ skill ที่1นะคะ ก็จะปล่อย อุ๊ยคิดดีไม่ได้เลยอะอะไรอะสองลูกเออไม่ขอเรียกว่าลูกฮวกละกันค่ะแต่เองลูกฮวกภาษาอีสานหมายถึงลูกออสนะคะ skill ที่2นะคะก็จะปล่อยลูกออสใส่ศัตรูแบบนี้เลยค่ะนี่ศัตรูก็จะแบบออก stun นิดนึงในส่วนที่3นะคะ ก็จะเรียกลูกออสลงมาจากฟากฟ้านะคะมาหาตัวเราแล้วก็จะเป็นเกราะขึ้นแบบนี้เลยค่ะนี่เห็นปะทุกคนมีลูกออส3ตัวลงมาหาตัวเรา ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่ง skin นี้นะคะก็ระดับจะกลางๆนะคะ ก็จะไม่ได้แพงมากเหมือน 3 skin อีซาต้าฟอร์เบรแล้วก็ราวิลประมาณนี้เลยจ้า แต่ skin นี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้แจกฟรีนะคะ ทุกคน skin นี้ต้องซื้อ โอเคค่ะ การรีวิวคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ